ดีเจ๊เพิ่งมาเปิดร้านใหม่ ชื่อว่าเจ๊แบมตำแซ่บนะ ร้านเจ๊เนี่ยแอมใครอยากจะให้เจ๊ขายอะไรก็เม้นมาบอกได้นะ เข้าใจไหม อย่าไปหายไปไหนกันหมด เดี๋ยวร้านเจ๊มันจะเจ๊ง โอเค เจ๊จะทำส้มตำนะ เพราะเจ๊ทำส้มตำอีกหลายๆ อย่าง แต่เจ๊ชอบตำส้มตำน่าจะอร่อยเนาะ ส้มตำอร่อยอยู่แล้วแหละ ตอนแรกเจ๊ขอใส่พริกก่อน เอากี่เม็ดนะ 1 เม็ด จะไปพอได้ไงล่ะ เอาไปหมดทั้งกล่องนั่นแหละ แซ่บดีเนี่ย ใส่ไปหมดเลย มันต้องแซ่บๆ อย่างนี้ ต่อไปนะ เจ๊ก็ใส่กระเทียมสามเม็ดเลย กินคนเดียวก็ต้องกินให้หมด โอเค เดี๋ยวต่อไปเจ๊ก็จะมาใส่เครื่องปรุงนะ เนี่ยเครื่องปรุงเจ๊ ที่ตักมันใหญ่เกินไป ใส่เครื่องปรุงเลย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่มากแซ่บมาก เฮ้ย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายนะจ๊ะ เจ๊เป็นคนอีสาน เจ๊ก็เลยต้องทำให้มันเผ็ดๆ นะ จำเป็น ต่อไปใส่มะนาวเว้ย เว้ย ของหล่นโทษทีนะ มะนาวเนี่ยเจ๊ต้องยังไปหน่อย อุ้ย เจ๊เพิ่งเปิดร้านอยากได้ไอ้นั่น อย่าหายไปไหนนะ บอกเจ๊ได้เลยว่าจะอะไร เดี๋ยวร้านเจ๊มันจะเจ๊ง อยากได้ให้เจ๊ทำอะไรบอกเลย เจ๊เป็นคนตามใจลูกค้านะ ใส่ปูก่อน ปูเอาเยอะๆ เลย ปูนานะ จะใส่หมดเลยไหม จะได้เค็มๆ แบบนี้เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะ นี่ใส่ไปให้หมดเลย อ้าว ได้แล้ว เฮ้ย อ้าว กิน อ้าว